Talk about denim เราจะพูดถึงเรื่องราวของ denim นะครับ โดยรวมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้เจาะลึกถึง PIGER WORKS อย่างเดียวนะครับ เราจะพูดถึงในมุมกว้างในให้เพื่อนได้ ทำความรู้แล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับยีนเพื่อจะหลงรักยีนไปกับเรานะครับ ก็ เริ่มต้นพูดถึงผืนผ้ายีนส์นะครับ ผืนผ้ายีนเนี่ย ที่เราเรียกว่า denim นะครับ ส่วนใหญ่คนมักจะเรียกทับศัพท์กันว่าผ้ายีนส์จริงๆแล้วมันคือคำว่า denim นะครับ denim คือชื่อผืนผ้านะครับที่ตั้งตามแหล่งที่มาของ ที่เราได้ผ้านี้เป็นครั้งแรกก็คือ Serge Denim นีมส์คือชื่อเมืองในประเทศฝรั่งเศสนะครับ ตัวตัวผืนผ้ายีนเนี่ยนะครับเสน่ห์ของเขาก็คือจะเป็นผ้าที่มีโครงสร้างการทอที่แข็งแรงนะครับ ทีนี้พอเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่า เวลาเรารู้จักผ้ายีนแล้วเรา เราเคยได้ยินคำว่า ounce นะครับ เอ๊ะ ounce มันมาจากที่ไหนยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักแล้วก็ทำความเข้าใจในที่มาของ คำคำนี้ด้วยกันนะครับ ออนซ์คืออะไร ออนซ์คือน้ำหนักของผ้าในหน่วยวัด น้ำหนักของผ้าในหน่วยวัดที่เป็นออนซ์นะครับ ก็คือ วิธีการคำนวณเขาคำนวณยังไงนะครับ วันนี้ผมได้ทำตัวอย่างมาด้วยนะครับ เราตัดผ้านะครับ เราตัดผ้าที่มีขนาด เก้าสิบเซนติเมตร เก้าสิบเซนติเมตรหมายความว่าคือหนึ่งหลาคูณหนึ่งหลา นั่นคือตารางหลานั่นเองนะครับ เราก็จะตัดผ้าที่มีขนาดเนี่ยครับ กว้างหนึ่งหลาแบบนี้ กว้างหนึ่งหลา คูณกับด้านนี้หนึ่งหลา อย่างเงี้ยครับ ก็คือ เก้าสิบคูณเก้าสิบเซนติเมตร แล้วก็เอาไปชั่งในตาชั่งที่มีหน่วยวัด เป็นออนซ์ซึ่งในที่นี้ในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างหาตาชั่งที่หน่วยวัดเป็นออนซ์ค่อนข้างยาก เราก็จะใช้ตาชั่งปกติเนี่ยแหละครับที่ที่วัดเป็นกรัม อันนี้คือยกตัวอย่าง ที่มาที่ไปของผ้าแต่ละตัวอย่างยกอย่างใน PIGER WORKS นะครับ อย่างตัวนี้คือผ้ารหัส ยี่สิบสอง เอ็ม ดี นะครับ ผ้ารหัส ยี่สิบสอง เอ็ม ดี ก็คือน้ำหนักผ้า ยี่สิบสอง ออนซ์ mother mother คือที่มาของสีสีเว็บครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยต่อไปในเรื่องของของของสีสีของเว็บนะครับ ตรงนี้คือผ้ารหัส ยี่สิบสอง เอ็ม ดี นะครับ พี่ก็จะตัดผ้ามา เก้าสิบคูณเก้าสิบ ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมาชั่ง นะครับ อ่าเราก็จะพับผ้าอย่างนี้นะครับอ่า แล้วเราก็จะใช้ตาชั่งเนี่ยแหละครับ ตาชั่งดิจิตอล อ่าเดี๋ยวเซตให้มันเป็นศูนย์ก่อนนะ วางตาชั่งแล้วก็เซต เดี๋ยวเราจะมาชั่งกันสดๆในไลฟ์ครั้งนี้เลยนะครับ โอเค ที่ผมเอาตัวนี้ลองก่อนก็เพื่อที่แล้วก็เซตน้ำหนักเป็นศูนย์ก่อนนะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ผืนผ้ายีนเนี่ยมันไม่โดนกับพื้นโต๊ะว่าต้องให้มันลอยอยู่นะครับ เพื่อจะได้วัดน้ำหนักได้ค่อนข้างเที่ยงตรงมากที่สุดนะครับ อันนี้ วัดน้ำหนักได้ที่หกร้อยยี่สิบสี่กรัมนะครับ หกร้อยยี่สิบสี่กรัม ตัวนี้คือน้ำหนักของผืนผ้าผืนนี้นะครับ เราก็เอา หกร้อยยี่สิบสี่กรัมเนี่ยมาคูณกับ การแปลงหน่วยคือหนึ่งกรัมเท่ากับ ศูนย์จุดสามห้าสองเจ็ด ออนซ์ เราก็เอา ศูนย์จุดสามห้าสองเจ็ด อ่า สดๆกันตรงนี้ หกร้อยยี่สิบสี่กรัมคูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์สามห้าสองเจ็ด ก็ได้เท่ากับ ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ อันนี้คือหน่วย ที่มาของผ้า ยี่สิบสอง ออนซ์มาจากตรงนี้ ฮะ หลังจากนี้เพื่อนๆที่เข้าไปเลือกซื้อยีนไม่ว่าจะยี่ห้อใดก็ตาม พอเราทราบเรื่องออนแล้วเราก็จะรู้ทันทีว่า อ๋อ ออนซ์มันเป็นตัวมาตรฐานกำหนดน้ำหนักของผืนผ้า นะครับ อันนี้คือคือตัวอย่างหนึ่งในตัวอย่างอ่ะโอเคครับ ก็มาต่อกัน ไลฟ์ครั้งนี้อาจจะผมพยายามทำให้มัน relax นะครับ แล้วก็ไม่เป็นทางการมาก แต่ว่าก็อาจจะเป็นด้วยความที่เป็นไลฟ์ครั้งแรกอาจจะเกร็งๆนิดนึง ก็ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็พยายามเต็มที่นะครับ จริงๆแล้วในช่วงนี้เราอยาก เจอเพื่อนๆนะ แล้วก็ได้พูดคุยกันบ่อยขึ้น ด้วยความตั้งใจของผมเนี่ยผมก็อยากจะไลฟ์ทุกๆอาทิตย์นะครับ ไลฟ์ผ่านทาง YouTube Channel ของ PigerWorks เนี่ย ซึ่งเป็นช่องทางใหม่ของเราอะนะครับ เราตั้งใจว่าเราจะทำไลฟ์ทุกวันศุกร์นะครับ ก็พยายามจะหาคอนเทนต์ต่างๆนะครับ เข้ามานะครับ ทีนี้โอเค พอพูดถึงยีนส์นะครับ ยีนหรือผืนผ้า denim เนี่ย มักจะมีโครงสร้างการทอแบบ twill นะครับ twill ก็คือเป็นลายเฉียงนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีลายเฉียงที่ผืนผ้ายีน ไอ้ลายเฉียงเนี่ยครับ มันก็จะมีด้ายที่ทำงานอยู่สองตัว ก็คือด้ายยืนที่เรียกว่าวาฟ นะครับ ด้ายยืนจะเรียกว่าวาฟ แล้วก็ด้ายพุ่งจะเรียกว่า weft ผ้า ยี่สิบสอง เอ็ม ดี เนี่ย อย่างยกตัวอย่างอย่างตัวเนี้ย ตัว weft นะครับ หรือว่าด้ายพุ่งเนี่ย เขาก็จะย้อมด้วยด้วยสี สีโคลนนะครับ สีโคลน สีโคลนก็คือ สีสีในเฉดที่น้ำตาลอ่อนอย่างเงี้ยครับ เวลา fade ก็จะขึ้นสีเป็นสีสนิม ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัว item ที่ขายดีของเรานะครับ รหัส ยี่สิบสอง เอ็ม ดี นะครับ ก็ พอเราพูดถึงเราเพื่อนๆพอรู้แล้วว่าคำว่า denim มาจากอะไรนะครับ มาจากแหล่งที่มาของผืนผ้าเนาะ Search from name นะ อ่า แล้วก็ การชั่งน้ำหนักออนเป็นยังไง อ่า ต่อไปเราก็จะมาคุยกันเรื่อง มีอะไรต่อล่ะ อ่าโอเคเส้นด้ายนะครับเคยได้ยินไหมครับคำว่า slubby เส้นด้าย slubby หลายๆคนเคยได้ยินคำว่า slubby กันรู้ไหมครับว่าเอ้ยยีนตัวนี้ slubby ทำไมถึงเรียกว่าเส้นด้าย slubby slubby เป็นการปั่นเส้นด้ายครับวันนี้วันนี้ผมได้เอาตัวอย่างนะครับตัวนี้คือกระสวยครับกระสวยที่ใช้ทอจริงๆในโรงงานของ PIGER WORKS นะครับกระสวยอันเนี้ยใช้ทอ กางเกงยีนโอภาสพงศ์โปรเจกต์หนึ่งนะครับที่เป็นทอมือในโรงงานของ PIGER WORKS ตัวนี้ผมก็เอาตัวนี้มายกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับกระสวยเนี่ยมันจะเป็นตัวนำพาด้ายด้ายพุ่งครับด้ายพุ่งคือด้ายด้ายที่อยู่แนวนอนเนี่ยครับไปทางซ้ายแล้วก็วิ่งไปทางขวาผ่านตัวกระสวยตัวนี้นะครับทีนี้ไอ้เส้นด้ายที่เขาอยู่ในนี้ครับเนี่ยมันจะมีหลอดใส่เส้นด้ายเห็นไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเส้นด้ายแบบนี้เขาเรียกว่าเส้นด้ายอะไร เส้นด้ายอย่างนี้เรียกว่า straight ปกติ เส้นด้ายปกตินะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเส้นด้าย slubby ตัวนี้คือเส้นด้าย slubby ครับ ไม่แน่ใจว่า insert เห็นไหมนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมพยายามเทียบกับตัวนี้เห็นไหมเอ่ย slubby คือความที่มันมีความเล็ก ใหญ่เล็กใหญ่เล็กไม่สม่ำเสมอกันเนี่ยครับอันนี้เรียกว่า slubby เห็นไหมฮะ เห็นเนาะโอเค อันนี้คือ slubby เดี๋ยวผมถ่ายเทียบให้ดูกับเส้นด้าย straight ปกติอีกทีหนึ่ง นี่ครับ เส้นบนเป็นเส้นด้ายอ่ะผมเทียบให้กับพื้นที่สีดำที่จะเห็นนะเส้นบนเป็นเส้นด้าย straight เส้นล่างเป็นเส้นด้าย slubby เห็นไหมเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยโอเคเห็นนะ เห็นไหมครับเห็นความแตกต่างไหมครับอันนี้พอจะเข้าใจคร่าวๆเนาะทีนี้เส้นด้าย slubby เอามาใช้ในผืนผ้ายีนรุ่นไหนยังไงก็ก็ให้เราสังเกตอย่างนี้ครับยีนตัวไหนที่มีเส้นด้ายที่มันมีความไม่สม่ำเสมอกันของเส้นด้ายไม่ว่าจะเป็นด้ายยืนหรือด้ายพุ่งนะครับด้ายยืนคือสีน้ำเงิน อันนี้ผมทวนใหม่นะขออนุญาตทวนใหม่ด้ายยืนแล้วก็ด้ายพุ่งจะอยู่ด้านข้างวิ่งซ้ายขวาอันนี้เรียกว่าด้ายพุ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวผมมีเตรียมไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้าในรหัส สิบเจ็ด เอส เอ็กซ์ สิบเจ็ด เอส เอ็กซ์ เนี่ยเสน่ห์ของผ้าตัวนี้คือ โครงสร้างที่ผมออกแบบการทอเนี่ยคือด้ายยืนจะ slubby จะเห็นว่าด้ายยืนเนี่ยดูจากนี้ก็ได้จะเห็นผืนผ้าชัดขึ้น insert ชัดไหมเอ่ย เราจะเห็นเลยครับว่ามีความไม่สม่ำเสมอกันของเส้นด้ายจะมีเล็ก ใหญ่เล็กใหญ่สลับกันอย่างเงี้ยนี่คือความ slubby ผลของความ slubby เนี่ยเวลาเวลาที่กางเกงเก่าหรือเริ่มซีดจางหรือ fade เนี่ยครับมันก็จะไอจุดที่มันเส้นใหญ่นึกออกไหมครับว่าจุดที่มันเส้นใหญ่มันก็จะนูนใช่ไหมแล้วเวลาที่เราเกิดการเสียดสวมใส่เนี่ยมันมี การสัมผัส เกิดมือเสียดสีหรือว่าเสียดสีกับอะไรก็ตามเนี่ยไอจุดที่มันนูนมันก็จะซีด จุดที่มันเล็กเนี่ยมันไม่มันไม่นูนออกมาใช่ไหมครับ มันก็จะมีความเข้มคงรักษาสี indigo ไว้ เพราะฉะนั้นไอ้จุดที่นูนออกมาเนี่ยจุดนี้มันก็จะเกิด fade กันเม็ดเม็ดมิติของของ fade มันก็จะชัดเจนเหมือนเหมือนเหมือนผมเอามือลูบอย่างเงี้ยครับ และจุดที่ไหนที่มันนูนมันก็จะโดนมือผมสัมผัสมากกว่าใช่ไหมไอ้จุดนั้นมันก็จะมีสีจะเริ่มซีดจางลงไปอย่างเงี้ยครับ นี่คือเสน่ห์ของผ้าในกลุ่ม slubby นะครับผ้า slubby มีได้ทั้งแนวยืนนะครับ และแนวตั้งเลยนะครับ แล้วแต่การออกแบบผืนผ้าเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเป็นเป็น ผ้าตัวหนึ่งนะครับ สิบเจ็ด เอส เอ็กซ์ นะครับ ทีนี้ในในช่วง Talk about denim นะครับ ผมอยากที่จะ ผมขออนุญาตไม่เรียกว่าให้ความรู้แล้วกันเนาะเรียกว่าขออนุญาตแชร์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ผมได้อยู่ในวงการยีนมา สิบกว่าปีนะครับ แล้วเราก็อยากแชร์หรือว่าแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่ที่เริ่มเข้ามาหรือได้เข้ามาเนี่ยได้ได้สนุกไปกับการสัมผัส denim ไปด้วยกัน ผมมั่นใจว่าถ้าท่านดูคลิปนี้ต่อเนื่องไปอะครับ ท่านจะหลงรักในในเสน่ห์ของบลูยีนมากขึ้นเหมือนกับเหมือนกับผมเหมือนกับพวกเรานะครับ ก็ อยากได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร อยากรู้เกี่ยวกับอะไรในเรื่องยีนเนี่ยก็ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เทปเราจะออกทุกวันศุกร์ผมก็จะพยายามเอาคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับ มามาเล่ามาเล่าให้ฟัง ถ้าอันไหนผมผมทราบข้อมูลผมก็จะ ก็จะไลฟ์ผ่านให้ เพื่อนๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอันไหนที่ที่เราไม่ทราบเราก็จะพยายามไปค้นหาข้อมูลอย่างเต็มที่ แต่ว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ Talk about denim นะครับ พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับ denim ทั้งหมดนะครับ